ไรเดอร์มารับห้าโล ไรเดอร์มารับห้าโล
โลโลโลหนึ่งสองสาม
บรรจงเรียงและใส่กระเป๋าข้างขวาแรกเรมอุราโอตัวข้า
สามแล้วก็สามอีกทีสามชั้นไม่สาม ปุ๊บพอเราจับตัวคนขายได้ก็พาไปตรวจค้นที่ห้องพัก ห้องพักอยู่ในเขต อำเภอพระประแดง ก็ไปเจอของกลางเต็มห้องเขาบอกมาเลย เต็มเลยนะ ใจเนี่ยได้ก็ เขามีโพสต์ขายราคาอย่างนี้ครับเนี่ยครับ โลละเจ็ด
โดย สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ ในการดำเนินการตรงนี้เรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือว่า ขบวนค้ายาเสพติดตรงนี้ครับมีการเขาเรียกว่าโพสต์ขายใน Twitter ฝ่ายฝ่ายป้องกันฝ่ายป้องกันโดยท่านผู้บังคับการท่านมาดูแลเอง การตั้งด่านที่ค่อนข้างเข้มเนี่ย สามารถที่จะทั้งในเรื่องของการป้องกันก็ได้ปราบปรามอย่างเงี้ยครับด่านแล้วก็พบแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปติดตามจับกลุ่มจนได้ล็อตใหญ่ แบบของถุงชา แล้วก็มีภาษาภาภาษาจีนนะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเป็นเป็นเป็นสีหลากๆสีนะครับแต่แต่ว่าล็อตนี้
สีเขียว
เอ่อ
ตอนแรกเป็นสีเหลืองครับ
อ่า คือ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 แต่ก่อนมีมีมีหลากสีมีมีสีเหลืองเหลืองเขียวอะไรต่างๆแต่แต่แต่ล็อตนี้เขียวล้วนแล้วก็มี มีดาวมีดาวห้าดาว อันเนี้ย ล็อต ฮะ ภาษาภาษาจีนให้ ผู้รู้ดูดูแล้วแปลว่าราชากวนอิม นะครับ อันนี้ถือถือว่าเป็น เป็นเป็นเป็นล็อตแรกที่ที่ที่ลักษณะแบบนี้ นะครับ ชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสถานีตำรวจภูธร สำโรงเหนือ นะครับในการดำเนินการเราใช้เวลาการขยายผล เพียงแค่หนึ่งวันครับก็สามารถที่จะไปติดตามจับกุม ผู้ต้องหาได้พร้อมกับยาไอซ์ของกลางซึ่งตรงนี้ก็จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโล ปริมาณตรงนี้ถ้าหลุดไปก็ตกประมาณ ยี่สิบห้าล้านบาทนะครับ ในเบื้องต้นก็มาจากทางแถบบึงกาฬนะครับทางภาคอีสานครับ ครับก็เป็นจากประเทศเพื่อนบ้านครับใช่ครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ ท่านผู้บังคับการเองแล้วก็ท่านรองผู้บังคับการที่ดูแลทางด้านยาเสพติดอันนี้ก็ขยายผลก็ส่วนใหญ่ กรณีที่ยาไอซ์เข้ามาก็จะมาจาก จากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทางแถบฝั่งอีสานครับ ในเบื้องต้นเขาไม่ไม่ไม่ได้ว่าของเป็นของเขาทั้งหมดเเป็นของมีทั้งขบวนการมีเพื่อนนำมา ขนมาแล้วก็มาฝากไว้ครับแต่เขาเขาเอาแบ่งเป็นส่วนหนึ่งมาทำการจำหน่ายครับ
ตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับท่านผู้บังคับการ ตำรวจภูธรสมุทรปราการครับแล้วก็ผู้กระทุกท่านครับ ท่านผู้การแถมมาด้วยนะฮะในซองเนี้ย ท่านผู้การแถมด้วยฮะห้าหมื่นครับซองนั้นนะ
อะไรเนี่ย ซื้อหรือเบิกเนี่ย
อ่ายันคาง ครับ